สวัสดีค่ะ ชื่อจรัญญาจันวงศ์ค่ะ เจ้าของร้านกาแฟ Simple Coffee Simple Life เป็นแชมป์ National Thailand Brewers Cup ปี 2017 ค่ะ
โอเค แล้วผมอยากรู้ว่าไอ้คำว่า Brewer Cup เนี่ย มันคืออะไรครับแล้วมันต่างจากการแข่งขันแบบบาริสต้าทั่วไปยังไงบ้าง
Brewers Cup ก็คือจะเป็นการชงกาแฟประเภท manual คือไม่ใช้อะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย ก็คือจะต้องเป็น กาแฟแล้วก็น้ำเป็นหลัก
แล้วจริงๆอย่างตัวตรง Brewer Cup มันมีขั้นตอนสำคัญยังไงบ้างครับในการ แข่งให้กรรมการรับทราบ
ถ้าเป็นในส่วนของการแข่งขันคือเราต้องทำ3โถภายในเวลา 10 นาทีเสิร์ฟกรรมการ 3 ท่าน แล้วก็ภายใน สามเสิร์ฟเนี่ย จะต้องมีรสชาติที่ดีเหมือนกัน มันคือ consistency ของทั้งคน
ครับ
brew ว่าเราจะชงยังไงให้ออกมารสชาติดีเหมือนกันทั้ง3โถ
แล้วจริงๆอย่างการชงให้ทั้งสามโถรสชาติเหมือนกันเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับ
ปัจจัยหลักๆเลยก็คือเรื่องของ เบอร์บดกาแฟ น้ำ
ขนาดการบดถูกไหมครับ
ใช่ ไซส์ของเบอร์บด แล้วก็ปริมาณน้ำ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิน้ำ
แต่ละอย่างนี่มันจะต้องมีรายละเอียดลงลึกไงบ้างอย่างอุณหภูมิน้ำหรือว่าประเภทของน้ำเนี่ยต้องเป็นน้ำแร่ไหม
คือ จริงๆแล้วเรื่องน้ำเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆ
ครับ
factor ของการทำ brewing เนี่ยสามารถเปลี่ยนรสชาติของกาแฟได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์บดไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของน้ำหรือไม่ว่าจะปริมาณของกาแฟที่ใส่เข้าไปต่อปริมาณน้ำหรือเขาเรียกว่า ratio ว่าระหว่างกาแฟกับน้ำเนี่ยที่ใส่เข้าไปถ้าอะไรสักอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนไปรสชาติก็คือจะเปลี่ยนไปได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จังหวะการลงน้ำจังหวะน้ำหนักมือในการลงน้ำก็ส่งผลให้รสชาติกาแฟเปลี่ยนได้เหมือนกัน โดยปกติแล้วเราทำโถเดียวเนี่ยเราก็โฟกัสอยู่กับแค่โถเดียว แต่พอเวลาที่เราแข่งเนี่ยเราต้องทำ3ที่ภายในเวลาที่เขากำหนดอีก แล้วเรายังจะต้องพูดไปอีก ก็เลยเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
แล้วอย่างตัวกาแฟอะครับเท่าที่เคยมาคุยทราบว่าคุณแพทใช้กาแฟหนึ่งตัวแต่ว่าใช้สามโรงคั่วอะไรคือเหตุผลแล้วกาแฟนั้นคือกาแฟอะไรครับ
ใช่ กาแฟของแพทที่ใช้แข่งเป็นกาแฟปานามา มาจากประเทศปานามาเป็น
ครับ
wash process จาก Los Cantares ก็คือเป็นปานามาก็เป็นประเทศที่ ทำกาแฟได้ดีที่สุดในโลกแล้วล่ะ ออกมารสชาติดี แบบเป็นหนึ่งในกาแฟที่ดีที่สุดสายพันธุ์เกชา ก็เราเลือกที่จะใช้กาแฟตัวนั้น
ครับ
เราได้เลือกมาแล้วจากทั้งหมดประมาณ 30 sample ที่เราได้กิน เราคิดว่าตัวนี้แหละคือตัวที่เราอยากจะได้มาใช้แข่ง มันอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดบนโต๊ะแต่มันเป็นตัวที่เราสามารถซื้อได้
ครับ
เราสามารถที่จะมีเงินไปซื้อมัน แล้วก็เรากินดูแล้วมันดี
character มันเป็นยังไงครับกาแฟตัวนี้
Character ตอนที่กินจะมีมัทฉะ green tea จะออกเป็นมัทฉะ แล้วก็มีตะไคร้ ตอนแรกบนโต๊ะ cupping เราไม่เจอตะไคร้ เราเจอออกแนว green tea มัทฉะ หวาน แต่พอเราคั่วหลาย ๆ แบบ แล้วเราลองกินหลาย ๆ ครั้ง เราเริ่มเจอส้มตะไคร้ แล้วก็มะลิในเขา แล้วก็พอตอนเย็นก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลาเวนเดอร์
แล้วอย่างทั้งสามโรงคั่วนี่มีโรงคั่วอะไรบ้างครับ
สามโรงคั่วจะมี bottomless espresso ค่ะ มี Duck U Caferista แล้วก็มี Phil Coffee Roaster
แล้วทั้งสามโรงคั่วเนี่ยคั่วออกมามี character ของตะไคร้เหมือนกันหมดไหม
ทั้งสามโรงคั่วจะได้รสชาติออกมา คือใกล้เคียงกัน main character ของเขาเนี่ยคือจะมีตะไคร้แล้วก็จะมีgreen
ครับ
tea มี jasmine มีส้มอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะดึงอะไรได้ออกมามากกว่ากัน อย่างของ bottomless เนี่ยจะหวาน sweet อ่อนบาง แต่ว่าลาเวนเดอร์ชัดมาก คือกินเข้าไปแบบปั๊บลาเวนเดอร์ ส่วน Duck U จะคั่วเอสเปรสโซ่เก่งมาก ดังนั้นกาแฟของเขาจะ body ของเขาจะหนักอโรมาเขาจะรุนแรง อโรมาเขาจะชัดเจนมาก ส่วน Phil Coffee Roaster special ในเรื่องของ filter coffee อยู่แล้ว ดังนั้นเขาจะดึงความหวาน ความละมุน ตะไคร้มัน balance ด้วยกันทั้งหมด มันจะไม่มีอะไรโดดโดดเด่นไปกว่าอะไร แต่ของเขาเนี่ย เราเลือกของเขาตอนที่แข่ง เพราะว่าของเขาหวานที่สุด แล้วก็มัน balance ด้วยกันทุกอย่าง มันไม่ มันสามารถดื่มได้เรื่อยๆ
ก็คือ
จริงๆ ทั้งสามตัวดีดีเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าบังเอิญว่ามันมี score sheet อยู่แล้วเราจะต้องทำให้มันตรงกับ score sheet นั้นๆ ว่าเราต้องการคะแนนในแบบไหน แล้วบังเอิญว่า Phil Coffee เนี่ยได้ตรงที่สุด
เป็นแบบนั้น คือ score sheet นี่คือเรารู้จักอะไรอะครับ
Score sheet จะก็เวลาที่กรรมการตัดสินใช่ปะคะก็จะมี score sheet มาให้ ก็จะตัดสินในเรื่องของอโรมากลิ่น แล้วก็เรื่องของ flavor รสชาติ Acidity ความเปรี้ยว กาแฟเป็นกรดมีรสชาติเปรี้ยวหวาน เหมือนเวลากินข้าวเปรี้ยวหวานเค็มขมทุกอย่างจะต้องแบบว่า
ครับ
balance กัน ก็มี acidity body balance after taste แล้วก็ overall
แล้วคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราได้แชมป์ในปีนี้ครับมันขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวหรือว่าขึ้นอยู่กับกาแฟหรือว่าขึ้นอยู่กับ ปัจจัยอื่น
ถ้า จริงๆแล้วทุกๆทุกๆอย่างเลยวิธีการเตรียมตัวด้วย
ครับ
เราเตรียมตัวมาหนักมากในการแข่งขันในปีนี้ แล้วก็เรื่องของบทพูดสคริปต์ คือ เราลองบทพูดหลายแบบ เราลองพูดหลายโทนเสียง เรา ต้องฝึก ว่าจะพูดไปด้วยแล้วก็จะต้อง drip ไปด้วยอย่างปีแรก ๆ ที่แพทแข่งเนี่ย แพทยังไม่สามารถที่จะ drip ไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยได้
เหรอ
คือเราก็จะแบบเวลาเราพูดเราก็จะพูด เวลาเรา drip เราก็จะ drip
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยปีนี้เราพยายามที่จะช้าลง แล้วก็เรา ลองดูซิว่าเราจะ drip ไปด้วยเราก็จะทำไปด้วย เราจะแยกประสาทได้ไหม
อันนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ก็คือสำหรับ Brewer Cup
ใช่ ปีที่แล้ว
มีการแข่งขันอื่นไหมครับ
2016 แข่ง Brewers Cup ได้ที่สอง
ครับ คนละเวทีใช่ไหมครับ
เวทีเดียวกันค่ะเป็น National เหมือนกัน
เวทีเดียวกัน แล้วอย่าง ทำไมสุดท้ายแล้วทำไมถึงต้องเป็น Brewer Cup ครับทำไมไม่เป็นแบบบาริสต้าการแข่งขันบาริสต้าหลายๆอย่าง
จริงๆก่อนหน้านั้นแพทดูทั้งหมดอะแพทดูใน
ครับ
YouTube ดู live stream เวลาที่เขามีแข่ง World Barista กัน แล้วก็จะดูไปเรื่อยๆ สมัยก่อนไม่เคยดู Brewers Cup เลย เราก็จะดูแต่บาริสต้าอย่างเดียว
ครับ
เพราะเราสนใจบาริสต้าเราก็จะดูแต่บาริสต้าดูว่าเออเขาเป็นยังไงเทคนิคเขาเป็นยังไงแต่ละประเทศนำเสนออะไร พอเรารู้ว่าปีที่แล้วเนี่ย 2016 ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่แบบมีการแข่งขัน Brewers Cup เกิดขึ้น ตอนนั้นแหละเพิ่งจะกลับไปดูว่า อ๋อ นี่คือการแข่งขัน Brewer Cup นะ เราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราก็เลยเริ่มที่จะแบบ
อืมอ๋อ
อ่ะ เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ เพราะว่าบาริสต้าค่อนข้าง อะไรได้ว่าบาริสต้าค่อนข้างที่จะยากพอสมควร
ครับอ๋อนั่นเป็นปีแรกที่
ใช่
มี Brewer Cup แล้วก็ จริงๆอย่างการเตรียมตัวแข่งขันในต่างประเทศนะครับในฐานะแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเวลาไปแข่งที่นั่น
ใช่อย่างเตรียมตัวที่ประเทศไทยคือเราลืมอะไรเราก็ขับรถกลับมาร้านได้เราก็แบบเอ้ยลืมมันนั่นเราขับรถกลับมาเอาที่ร้านได้ หรือขอยืมใครก็ได้ที่เรารู้จักพอเวลาที่เราไปที่นู่นเนี่ย เราไม่มีใครแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมไปจะต้อง เหลือ แล้วเป็นคนบ้าขนอยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่เอาไป
พอหรือเปล่า
จะมากมายขนาดไหนเพราะอย่างเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยแข่งที่ไทยเขาแข่งกันแค่4เซตเราก็เตรียมไปแบบ8เลยเผื่อแตกเผื่อบางทีมาขอยืมก็มี
ครับ อ๋อ
หรือเวลาที่แบบซ้อมแล้วเราจะได้ไม่ต้องล้างเดี๋ยวนั้นเหมือนเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับโอเคเซตแข่งก็คือเซตแข่งเลยนะเราจะไม่ยุ่งกับเขา
ครับ
แล้วเซตซ้อมก็คือต้องเป็นเซตซ้อมเลยนะเราก็จะใช้เซตนี้ซ้อมอย่างเดียวเรื่องของอุปกรณ์การขนของยากกว่าอยู่ที่ประเทศไทยเยอะขนกาแฟยังไงที่จะจากประเทศไทยข้ามไปฮังการีแล้วรสชาติเขาเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะเขาเจออากาศเขาเจอแรงดันเขาเจออุณหภูมิต่างๆแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะเปลี่ยนมากน้อยขนาดไหนดังนั้นเราก็จะไปเจอที่นู่นว่าอ๋อถ้ามันจะเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนเนี่ยค่ะค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องกาแฟมากที่สุดเราคิดวิธีการแพ็คกาแฟเยอะมากว่าเฮ้ยเราจะแพ็คกาแฟยังไงให้มันคงสภาพเดิม
ครับ
ไว้ได้ดีที่สุดซึ่งเป็นเรื่องยากมาก
แต่คือเราจะคั่วจากที่นี่ไปใช่ไหมครับ
เราจะต้องคั่วจากที่นี่ไปจริงๆจริงๆไปคั่ว อืม เรื่องคั่วกาแฟเราก็คิดกันอยู่ว่าเอ้ยเราจะไปคั่วที่นู่นดีไหมแต่เราจะไปขอยืมใครคั่ว
อ๋อเครื่องคั่ว
ใช่เราก็คือเราตัดสินใจกันแล้วว่าโอเคเราจะคั่วกาแฟที่นี่จากทั้ง3โรงคั่วเลยเหมือนเดิม
ครับ
Bottomless Duck You Free Coffee แล้วเราก็ไปเลือกกันที่นู่นว่าจะเอา
แต่หมายความว่าFeel Coffee Bottomless แล้วก็
Duck You
ดักยูก็คือจะเดินทางไปด้วยไหมครับ
ไปด้วยค่ะไปด้วยกันทั้งหมดค่ะ
ทีมคาดว่ากี่คนได้ครับเนี่ย
เป็นทีมทั้งหมดมี6คนค่ะ main หลักจริงๆเลยก็คือมี Feel Coffee Duck You Bottomless มีเรา Simple Coffee แล้วก็จะมี
ครับ
Stage Cafe จากมาเลเซีย
ก็คือมีคน support
มาร่วมด้วยช่วยด้วยใช่
อืมแล้วงั้นแสดงว่าการแข่ง Brewer Cup หรือว่าบาริสต้าเองเนี่ย มันต้องใช้ทีมมากกว่าหนึ่งคนไม่ใช่เฉพาะบาริสต้าถูกไหมครับ
โหคือยิ่งมีคนช่วยเยอะๆ ก็ยิ่งดีขึ้นค่ะคือเหมือนเรามีความพร้อม เราจะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้อง set up มากๆเลยไม่อย่างนั้นเราจะต้องทำนู่นเราก็จะต้องทำนี่แล้วเหมือนเราจะต้องเตรียมอะไรหลายอย่างถ้ายิ่งมีคนที่ช่วยเยอะๆก็จะยิ่งสะดวกเรามากขึ้นเราก็จะได้มีเวลาโฟกัส แล้วก็ทำสมาธิอะไรของเราไป
ก็อย่างในฮังการีอะครับยังไงฝากคุณแพทมองกล้องกันนะครับแล้วก็บอกว่าคุณแพทจะแข่งเมื่อไหร่แล้วติดตามได้ทางช่องทางไหน
ได้ค่ะ แข่งที่ฮังการีนะคะ ดูได้ใน live stream World Coffee Events ก็เป็นมีการแข่งขัน สี่ประเภทไม่ใช่แค่ Brewers Cup อย่างเดียว มีคนไทยไปด้วยชื่ออานนท์ทิติประเสริฐก็อันนั้นแข่ง Latte Art ก็ดูได้ในช่อง Latte Art ของแพทแข่ง Brewers Cup ก็ดูได้ในช่อง Brewers Cup ค่ะ แล้วก็มีอีก 2 รายการก็คือ Cup Taster กับ Coffee in Good Spirit ซึ่งน่าดูเหมือนกัน ยังไม่มีการแข่งขันในไทยแต่ว่า
แล้ว เป็นวันไหนอะครับ
น่าสนใจ
การแข่งขันที่เป็น
การแข่งขัน